ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาที่ รักทุกท่านครับ วันนี้กับผมนายสมจิตธีระบุญชัยกุลเกษตรจังหวัดนครศรีมา นำมหกรรมสินค้านะครับและผลิตภัณฑ์ข้าวหอม มะลิทุ่งสัมฤทธิ์นะครับมา จากเมืองโคราชสู่เมืองสงขลาในวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านอยากจะ ให้หน่วยงานเกษตรเนี่ยนะครับได้มีโอกาสนำสินค้าเรื่องข้าวทุ่งสำริดซึ่งเป็นสินค้า ที่พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ แล้วก็ทำกันมากเนี่ยครับได้มีโอกาสไปไปเปิดตลาด ในต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่มี การปลูกข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็ทางจังหวัดนครศรีมาวันนี้นครศรีมาเลือก อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเป็นสถานที่มาเปิดตลาด อีกอย่างหนึ่งเราคาดหวังเหลือเกินว่า หากปีนี้นะครับได้มาเปิดตลาดแล้วเนี่ยจะทำให้พี่น้องชาวสงขลาได้ ได้ชิมความอร่อยของข้าวแล้วเนี่ยคราวหน้าคราวต่อไปเราก็จะได้มีโอกาสอยากจะได้สินค้าข้าว หอมมะลิทุ่งสำริดเนี่ยจำนวนมากนะครับเราพร้อมที่จะจะกระจายจัดส่งสินค้ามาให้ที่ทางสงขลาได้นะครับ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยเราจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยทางนครศรีมาเองเราเอากลุ่มข้าวนะครับที่ทำข้าวหอมมะลิคุณภาพดีในทุ่งเกตทุ่งสำริดมา ยี่สิบ กลุ่ม นะครับแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ทางข้าวสารหอมมะลินะครับ ข้าวหอมนิลนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะครับข้าวกล้องแล้วก็ ข้าวเหนียวรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ ของดีในเมืองโคราชผัดหมี่ นะครับข้าวแตนหรือผลิตภัณฑ์ น้ำนมข้าวกล้องเนี่ยมา ให้ท่านทั้งหลายนะครับชาวจังหวัดสงขลาได้มีโอกาสได้ชมแล้วก็เลือก ไปบริโภคในครัวเรือนนะครับ อยากจะขอบคุณนะครับทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องใน ในจังหวัดสงขลาทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความกรุณา กับจังหวัดนครศรีมาในการมาจัดมหกรรมสินค้าและผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ ทุ่งสำริดจากเมืองโคราชสู่จังหวัดสงขลาในวันนี้นะครับทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัด สงขลา นะครับท่านเกษตรจังหวัดสงขลานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับท่านนายก เทศเทศบาลเมืองคลองแห นะครับแล้วก็ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสงขลาทุกท่านที่ช่วยประชาสัมพันธ์และก็อำนวยการจัดงานในครั้งนี้ขอบพระคุณทางสื่อมวลชนชาว จังหวัดสงขลาทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ มาอนุเคราะห์ในการ เผยแพร่ข่าวให้ด้วยกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ